เริ่มครับ
สวัสดีครับ วันนี้ยังไม่ได้ขับรถเลยครับ
อ๋อ
อันนี้น่าเป็นคลิปต่อครับ
ครับต่อจากคลิปไหนลองขับรถดูครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ของโปรดขับรถอะไรครับ
รถตำรวจ
โปรดขับรถบนทางรถไฟไม่ได้ครับผม
รถไฟจะชนนะพี่
ผิดกฎ ใช้เป็นกิจกรรมขับรถได้เลยครับสวยงามสวยงาม โอ้ลืมขอบคุณนั้นไปครับปื้ม
ขอบคุณ
ขอบคุณเพจที่ว่าทำโมเดลมาให้นะครับผมจำชื่อเพจไม่ได้ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ ทำอะไรทำตัว โมเดล ฝากไว้ให้เด็กๆนะครับผมขอบคุณมากครับจำชื่อเพจไม่ได้โปรดขับรถอะไรครับผม
รถอะไรรถตำรวจ
รถตำรวจขับบนทางรถไฟไม่ได้นะครับ
รถไฟ
เอาเยี่ยมมากครับพอดีเลย ใช้เป็นกิจกรรมอย่างดีเอาวันนี้แค่นี้ครับเอาขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ฝาก ครับผม